สวัสดีครับนะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเก่งก่อนเกมนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องกราบขออภัยนะครับกับเสียงรบกวนเพราะว่าตอนนี้ข้างนอกฝนตกหนักมากนะฮะสังเกตได้ไหมฮะว่า เม็ดใหญ่มากนะครับก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนเลยมากมายเท่าไหร่นะครับจะพยายาม พูดดังๆกันแล้วกัน นะหวังว่าทุกคนจะได้ยินกัน โอเคไหมจ๊อบ <laughs> ก่อนคนอื่นจะได้ยินหูมันจะแตก ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ กรุณานะครับมอบความรักความเมตตากด Subscribe ให้ก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ เมื่อคืนนี้มีเกมนะครับได้ดูครึ่งหลังนะฮะตื่นลุกมาเยี่ยวพอดีนะครับช่วงนี้ นอนดึกไม่ได้นะฮะข้อเท้า เขาเรียกอะไรข้อเท้ามันพลิกนะฮะเส้นไม่ค่อยดีนะฮะก็ ต้องนอนหัวค่ำเพราะว่าต้องให้ร่างกายพักผ่อนนะฮะให้ร่างกายมันฟื้นฟู สภาพตัวเองนะฮะก็ไม่ได้นอนดึก ก็เลยต้องมานอนดึกเสาร์อาทิตย์อีกนะฮะ วันนี้เก่งก่อนเกมนะครับกับพรีเมียร์ลีกก่อนเก่งก่อนเกมนะครับเมื่อคืนมีเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะฮะ ในศึกวันศุกร์ของพรีเมียร์ลีกนะครับก็สเปอร์บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยไม่ได้ดูแต่เห็นคนพากย์บอกว่าคริสตัลพาเลซก็สร้างความอึดอัดให้กับสเปอร์พอสมควรนะฮะครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 พอครึ่งหลังมาเนี่ยสเปอร์มาได้2เอ้ย หรือสเปอร์ได้ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะครับ ใช่สเปอร์มาได้ครึ่งหลังหมดเลยนะครับ ก็ จากลูกทำเข้าตัวเอง ทำเข้าประตูตัวเองของ ผู้เล่นคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็ อีกลูกหนึ่งนะครับก็ซอนนะฮะใช่ไหมซอนฮึงมินถูกต้อง ใช่ นะฮะ ตอนนี้ คือต้องบอกก่อนว่าทางของสเปอร์ค่อนข้างที่จะราบเรียบพอสมควร น่าจะเป็นที่หนึ่งไปอีก 2-3 สัปดาห์ 1-2 สัปดาห์นะครับ เพราะว่าตอนนี้สเปอร์ก็เจอทีมใหญ่หมดแล้วนะครับเจออาร์เซนอลเจอแมนยูนะครับเหลือเชลซีกับแมนซิเจอลิเวอร์พูลมาแล้วนะครับ บอกตรงๆว่า ก็อย่างที่หนูบอกหนูเชื่อว่าถ้าใครจำได้หนูเชื่อว่าสเปอร์เนี่ยจะเป็นทีมที่ร้อนแรงนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ชั่วโมงประสบการณ์ยังอาจจะไม่ถึงเหมือนอาร์เซนอลฤดูกาลที่แล้วก็เป็นไปได้นะครับแต่ตอนนี้ มัน ด้วยระบบการเล่น ด้วยวิธีการเล่นหนูมองว่าสเปอร์น่ากลัว นะครับสเปอร์น่ากลัว แอนเนี่ยโคกลูโคคูอะไรเนี่ย ผู้จัดการทีมเขาเนี่ยบอกเลยว่า ทำทีมคล้ายๆกับเจอร์เก้นคล็อป บรรยากาศภายในทีมมันดูดีดูลงตัวแล้วแบบทุกคนเล่นกันแบบสนุกสนานนะครับ ส่งผลให้ตอนนี้สเปอร์นะครับก็ขึ้นมาอยู่ที่1ของตารางนะครับโดย อย่างน้อยเนี่ย1สัปดาห์ เพราะว่ามี26แต้มนะฮะต่อให้ แมนซิตี้จะชนะนะครับก็มีแค่24แต้มหรืออาร์เซนอลจะชนะ100ประตูก็มีแค่24แต้มเช่นกัน นะครับ เก่งก่อนเกมคืนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า มันเหมือนว่า มีน่าจะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์มั้งเชลซีเจอกับเบรนท์ฟอร์ด นะครับ ก็หนูเชื่อว่า ตอนนี้เชลซีกำลังกอบกู้สถานการณ์ต่างๆนะฮะกำลังเข้าฝัก ด้วยตัวผู้เล่นด้วยฟอร์มการเล่นแล้วเล่นในบ้านน่ะมันเคยเสียฟอร์มมาเมื่อต้นฤดูกาลเยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้มันต้องกอบกู้สถานการณ์กอบกู้ หน้าตาของตัวเองกลับมานะครับ หนูเชื่อว่าเชลซีจะชนะ นะครับ3แต้ม และอีกคู่หนึ่งที่น่าจะ3แต้มชัวร์ๆก็อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบ๊วย ไม่น่าจะมีบ๊วยติดคอนะ บ๊วยติดคอนี่คาบ้านด้วยนะพูดถึง ก็ถ้าถามว่า3แต้มชัวร์ๆสำหรับหนูนะ ก็จะมีเชลซีกับอาร์เซนอลที่จากลอนดอนเพราะว่ามันได้เวลาแล้วที่เชลซีจะต้องกระเตื้องเขาที เชลซีต้องกอบกู้สถานการณ์เพราะตัวผู้เล่นก็ดีอะไรก็โอเคก็ฟื้นฟูกลับมาหมดแล้วสภาพจิตใจต่างๆนานาหนูว่าน่าจะ3แต้มได้ไม่ยาก เท่านั้นนะฟันธงด้วยว่าเชลซีกับอาร์เซนอล3แต้มเท่านั้นนะครับ ส่วนบอร์นมัธกับเบิร์นลีย์ นะครับก็ ชอบบอลเบิร์นนะฮะเบิร์นบอล บอลมัดกับเบิร์นลี่หนูมองว่าเป็นศึกหนีตายสำหรับกลุ่มท้ายตาราง นะครับก็แต่ว่า เป็นบ้านของบอร์นมัธ นะครับ เบิร์นลี่มาเยือนนะฮะ บอร์นมัธเนี่ยก็อันเนี้ยคู่เนี้ยบอกตรงว่ามันก็ต้องใส่กันไปแล้วเพราะว่าอย่างน้อย ถ้าถามว่าจะหา3แต้มจากใครมันก็ต้องหา3แต้มจากทีมแบบเนี้ย ทีมระดับเดียวกันเนี่ยทีมระดับหนีตายถ้าเท่ากับว่าถ้าสมมติบอลมัดชนะเบอร์ลี่ ถ้ากับว่าทีมไปกลับ6แต้มเนี่ยนะ ในทางความรู้สึกเนี่ยไปกลับ6แต้มเพราะว่ามันสูสีสูสีกันอยู่เนี่ยถ้าบอลมัดชนะเบอร์ลี่ได้เท่ากับว่าทีบเบอร์ลี่ออกไปแล้วก็ส่งให้ตัวเอง เดี๋ยวนะขอดูแต้มก่อนขออนุญาต1แต้มกับ ถ้าสมมุติว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะเบอร์ลี่ได้สมมุตินะครับอย่างน้อยเนี่ยประตูได้เสียเนี่ยเบอร์ลี่จะเป็นรอง และมี4แต้มเท่ากันหนูเชื่อว่า จะถีบเบอร์ลี่ลงไปอยู่บวย ไม่ใช่นี่หว่า เบอร์ลี่กับบอร์นมัธ3ก็4แต้มโทษที ถ้าเบอร์ลี่ชนะ ยังไงก็แซงนะฮะแซงขึ้นถ้าเบอร์ลี่ชนะ ยังอยู่เหนือบอร์นมัธแต่ถ้าบอร์นมัธแซงบอร์นมัธชนะจะแซงเบอร์ลี่ขึ้นไป โอ้นี่ก็มันเหมือนกันนะ ศึกหนีตกชั้นเนี่ยมันเหมือนกันนะ บอกเลยว่าคู่นี้หนูว่ามีตะกอ ทั้งคู่ นะฮะ ต้องยิงกันนะต้องเปิดหน้าแรกกันนะคู่นี้นะฮะ ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะพูดถูก มันก็ไม่รับให้อ่านเลยโถตายแล้ว อีกคู่หนึ่งนะครับ สี่ทุ่มครึ่ง วูฟแฮมตันวันเดเลอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของสาริกาดง นิวคาสเซิล ด้วยสถานการณ์ของนิวคาสเซิลที่เพิ่งแพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากับดอร์ทมุนด์ ที่ จริงๆเซนต์เจมส์ปาร์คนี่อาจจะเป็นนรกของทีมเยือนแต่ว่าวันนั้นนี่ ชนเสาชนคานโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะนิวคาสเซิลเหมือนแบบพระเจ้าสั่งมาให้แพ้อะ <laughs> เหมือนพระเจ้าลงโทษนิวคาสเซิลว่าโอ้โหวันนั้นมันต้องไม่แพ้อะเอาจริง จังหวะเยอะแยะมากมายแต่ว่า นะก็แพ้นะครับ ทีนี้นิวคาสเซิลต้องมาเยือนวูฟแฮมตัน หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยวูฟแฮมตันเนี่ยกับนิวคาสเซิลตอนนี้มันบอลคนละระดับ แต่หนูมองว่าวูฟแฮมตันในบ้านเนี่ยแข็ง จริงๆนะฮะแมนซิตี้ยังบุกมาเสร็จเลยวูฟแฮมตันเนี่ยหนูเชื่อว่าวันนี้วูฟแฮมตันมีแต้มไม่แพ้ มั่นใจว่าวูฟไม่แพ้นะครับนิวคาสเซิลอาจจะสะดุดเพิ่มอีกหนึ่งนัดนะฮะต้องกราบขอประทานอภัยแฟนนิวคาสเซิลอันนี้คือความรู้สึกของหนูเองนะครับหนูเชื่อว่า น่าจะนะฮะวูฟมีแต้มอ่ะไม่1แต้มก็3แต้มวันนี้แต่วูฟไม่แพ้นะครับ มั่นใจว่าวูฟไม่แพ้นะฮะเดี๋ยวขอฉลับไปดู เลสเตอร์สักนิดหนึ่งนี่วันนี้นะฮะใส่เสื้อ King Power เป็นสปอนเซอร์เห็นไหมฮะ ทีม aramboy FC นะฮะวันนี้ไปเตะบอลที่นครปฐมนะครับ วันนี้ มีไหมเนาะ3 ทุ่มเลสเตอร์ซิตี้จะไปเยือนควีนพาร์คเรนเจอร์ นะครับ ในศึกแชมเปี้ยนชิพนะฮะตอนนี้เลสเตอร์อยู่อันดับ1นะครับ นำที่2ซึ่งเป็นอิปสวิชนะครับแต่เตะมากกว่านำอยู่5แต้ม ถ้าในทางทฤษฎีนะครับถ้าอิปสวิชชนะได้ก็จะเป็น34ก็ยังตามเลสเตอร์อยู่2แต้ม นะครับ แต่วันนี้นะฮะ โอ้โห เลสเตอร์ซิตี้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ วันนี้3แต้มแน่ๆเพราะว่าเจอกับควีนพาร์คเรนเจอร์ซึ่งเป็นอันดับ23ท้ายตารางนะฮะรองบ๊วย นะครับเลสเตอร์ซิตี้แล้วที่สำคัญคือ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่มันจะต้องแบบ ยังหยุด ตอนนี้หนูเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ให้กลับขึ้นมาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกครั้งเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณต๊อบด้วยนะฮะก่อนอื่นนะครับเผื่อคุณต๊อบแวะเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันก่อนนี้ คุณต๊อบนะครับได้ขอแฟนนะฮะเซอร์ไพรส์แฟนสาวแต่งงาน ใน สเตเดียมนะครับสนามฟุตบอลของเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณต๊อบด้วยนะครับ นะฮะถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปงานแต่ไม่รู้ว่าจัดที่อังกฤษหรือจัดที่ประเทศไทย แสดงความยินดีกับคุณต๊อบด้วยนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งนะครับหนูก็เคยได้ไปร่วมงานกับ King Power เคยได้ไปร่วมงานกับคุณต๊อบนะครับอ่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนดูบอลให้สนุกนะครับหนูเชื่อว่า ถ้าจะแบบ3แต้มแน่ๆวันนี้นะครับ จะมีเชลซีในบ้าน3แต้มแน่ๆนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลในบ้าน3แต้มแน่ๆแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้บุกไปเยือนควีนพาร์คเรนเจอร์ซึ่ง ไม่น่าเอาอยู่นะฮะตอนนี้เลสเตอร์กำลัง ส้มแผ่น ว่าวันนี้ เขาจะเอา3แต้มแน่ๆมีเชลซีอาร์เซนอลแล้วก็เลสเตอร์ นะครับ ส่วนหนูเชื่อว่าวูฟ นะครับวูฟนี่ไม่น่าแพ้นิวคาสเซิลในบ้านนะครับเพราะแข็งแกร่ง แล้วก็คู่หนีตาย นะครับบอร์นมัธกับเบอร์ลี่น่าจะ ใส่กันนัวนะฮะเพราะว่า ต่างคนก็ต้อง การ3แต้มนะครับ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เราเจอกันนะฮะกับเก่งก่อนเกมวันอาทิตย์นี้มีแบบ <laughs> มีทีมทุกคนรอคอยนะฮะ แมนยู ลงทำศึกดาร์บี้แมตช์กับแมนซิตี้นะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลนะฮะ เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะ ก็ เดี๋ยวหลังเกมนะฮะวันนี้คงจะได้ดูแหละครับเกมพรีเมียร์ลีกนะครับถ้ามีโอกาสก็จะแวะไปดู เลสเตอร์สักนิดนึงนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับขอบคุณที่สนับสนุนขอบคุณที่ support กันนะครับอะไรผิดอะไรถูกนะครับแนะนำได้บอกได้นะครับเพราะว่า เราติเพื่อก่อไม่ได้ยอเพื่อทำลายนะครับ แฟนบอลแต่ละทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนสเปอร์เชลซีอาร์เซนอลนิวคาสเซิลแมนยู นะครับแมนซิ หรือแม้กระทั่งแฟนบอลทีมอื่นๆนะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้เข้ามาคุยกันได้นะครับคอมเมนต์กันไว้คือก็อย่างที่บอกว่า บางทีบางครั้งหนูไม่ได้ตอบกลับเลยก็เพราะว่า บางทีหนูทำงานอยู่นะครับแต่ก็เนี่ยเวลาบางทีนั่งรถว่างๆหรือว่าเข้าห้องน้ำหรือว่าทำงานแบบเวลารอนู่นรอเนี่ยก็จะได้เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ใน YouTube นะครับติชมเข้ามาได้นะครับขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการกด Subscribe ให้นะครับหนูไม่รู้หรอกครับว่าสิ้นปีนี้หนูจะได้กี่ Subscribe นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับคือ อย่างที่หนูบอกครับหนูทำในสิ่งที่รักแล้วก็รักในสิ่งที่ทำนะครับและประกันครับหนูไม่ทรยศ ความรู้สึกตัวเองแน่นอนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับยังไงอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยเพราะว่าถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนจะได้เห็นก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอกินส้มแผ่น นะฮะ คนบ้านนอกเขาเรียกอะไรนะม่วงกวนนะ คนกรุงเทพเรียกส้มแผ่น
ไม่ใช่
นะ
ไม่น่าใช่
<laughs> ต้มแผ่นอร่อยอร่อย คนบ้านนอกเขาเรียกม่วงกวน ส่วนคนสุขุมวิทเขาเรียกส้มแผ่น <laughs> ฝนตกหนักมาก